หลังจากเดินขบวนในงานประเพณี ผีตาโขนทั้งสองนั่งลง พัดและขามถอดหัวผีตาโขนออก วางไว้ข้างตัวและหยิบขวดเหล้ามาดื่ม พลางพูดคุยกันไป
ไอ้พุทธน่ะเคยบอกว่าประเพณีนี้เนี่ยสำคัญมาก ถ้าไม่ทำตามจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เอ็งเคยฟังไหม
ข้าฟังมาตั้งแต่เด็ก พี่ข้านี่แหละที่ย้ำซ้ำไปซ้ำมา ข้าละเบื่อจะตาย
เอ็งมันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นี่หว่า แต่ข้าว่าเอ็งควรฟังไว้บ้างนะ
ว่ากันว่า ประเพณีผีตาโขนไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นการเชื่อมโยงกับวิญญาณจากอดีต ผู้ที่สวมใส่ชุดผีตาโขนจะต้องถอดเครื่องแต่งกายออกและนำไปทิ้งในแม่น้ำก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เพื่อชำระล้างจิตวิญญาณ หากไม่ทำตาม พวกเขาจะถูกคำสาปตามหลอกหลอนจนไม่อาจคาดเดาได้
สวัสดีจ้าทุกๆคน <coughs> ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใหม่ สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ณดินแดนสนธยา พี่ยมมีของมาอวดให้ทุกคนด้วย นี่เลย แว่น Spy Game ที่พี่ยมใส่อยู่ เป็นคอลเลคชันใหม่ของ ophtus ที่ได้ไป collab กับการ์ตูนดังจากญี่ปุ่น เรื่อง Spy X Family พี่ยมคุ้นๆว่าเขาจะทำมาสองรุ่น แต่ลืมว่าอีกรุ่นชื่ออะไรนะ คิดแป๊บๆนะ
แว่นน้องอาเนีย แว่นแก้มชมพูที่น้องสือใส่อยู่นี่ไง
อ้าวน้องสือมาเองเลยเหรอครับ สีชมพูเหมาะกับน้องสือเลยนะครับ
ใช่ไหมล่ะพี่ยม ตอนถอดหัว น้องสือหน้าซีดเหมือนไข่ต้ม เลยลองพรีแว่นรุ่นนี้ของออฟตัสมา ไม่คิดเลยว่ามันจะน่ารักเข้ากับหน้าน้องสือขนาดเนี้ย ใส่แล้วแก้มชมพูสดใส ผีทั้งป่าช้าต้องหันมามอง ดูสิดู
รู้แล้วจ้า น่ารักจริงๆ พี่ยมขอลองใส่บ้างได้ป่ะ
ไม่ได้หรอก อันนี้น้องสือหวง รู้ไหมว่าของหมดไวมาก กว่าจะได้มาลุนไส้เหนียวสุดๆ อุ๊ย เพิ่งสังเกต วันนี้พี่ยมดูดีเป็นพิเศษนะเนี่ย
แน่นอน ดูที่พี่ใส่อยู่สิ แว่นสปายเกม เห็นน้องอาเนียใส่แว่นรุ่นนี้ พี่ก็เลยหามาใส่ตามเลยอะ
น้องสือเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่ยมเป็นแฟนคลับตัวยงของน้องอาเนีย
น่ารักขนาดนี้ใครจะทนไหวล่ะจ๊ะ แล้ว detail ของกล่องแว่น ยันตัวแว่นที่เขาทำ ดูสิ ลง detail ได้ดีต่อใจสำหรับแฟนคลับอย่างพี่มากๆแหละ ควรค่าแก่การสะสมสุดๆ
พี่ยมพูดขนาดนี้น้องสือจะไปซื้อบ้างแล้ว
และอย่าลืมใช้โค้ด เอ็ม วาย ที ดับเบิลยู แอล หรือ My Twilight Land ลดทันที หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครช้าหมด อดนะ
ต้องรีบไปซื้อแล้ว เดี๋ยวจะซื้อไปฝากเพื่อนปอบเพื่อนเปรตด้วยดีกว่า
รีบไปจัดกันนะครับทุกคน ก่อนที่น้องสือจะมากวาดซื้อไปหมด <laughs>
เด็ก พัด พุธ และขามเป็นเพื่อนรักที่แยกจากกันไม่ได้ ไม่ว่าพัดจะทำอะไร พี่ชายของเขา พุธก็จะคอยดูแลและปกป้องเสมอ
เฮ้ย พวกเองอย่ามาซ่าในหมู่บ้านให้มันมากนัก
โอ๊ย ขอโทษครับพี่เปรม
ไอ้พัด อย่าอย่าไปกลัวมัน ข้าก็ไม่กลัวเองหรอก
เฮ้ยไอ้เปรม เอ็งทำน้องข้าเหรอ
ฝากไว้ก่อนไอ้พุทธเอ้ย
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่พุทธ
ในตอนนั้น พัดเห็นพุธเป็นฮีโร่ของเขา แต่พอทั้งสามโตขึ้น ทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไป
ข้าเบื่อที่เอ็งมาคอยสั่งสอนข้า เอ็งไม่ใช่พ่อข้านะ
ข้าแค่อยากให้น้องข้าได้ดีกว่าเดิม ข้าอยากเห็นเอ็งมีอนาคตที่ดี
ข้าจะทำอะไรก็เรื่องของข้า เอ็งไม่ต้องมายุ่ง
ใจเย็นๆทั้งสองคน อย่าทะเลาะกันเลยนะ
ไอ้ขาม เอ็งไม่ต้องมาเข้าข้างพี่ข้า ไป ไปกินเหล้ากันดีกว่า
ในทุกปี พุทธจะเป็นผู้ช่วยเตรียมงานและดูแลความเรียบร้อยของงานประเพณี เขารู้ดีว่าหมู่บ้านแห่งนี้ต้องพึ่งพาประเพณีเพื่อรักษาวัฒนธรรม และสร้างความสามัคคี แต่เขากลับรู้สึกเป็นห่วงน้องชายของเขา เพราะดูเหมือนจะไม่สนใจและเมามายอยู่เสมอ
ไอ้พัด เอ็งจะดื่มอีกแล้วเหรอ พรุ่งนี้เป็นวันงานใหญ่ เอ็งจะเมาไม้แบบนี้ไม่ได้
เอ็งจะทำตัวเป็นพ่อข้าไปถึงไหนวะ ข้าโตแล้วจะทำอะไรก็เรื่องของข้า
เอ็งใจเย็นหน่อยนะ เดี๋ยวจะทะเลาะกันอีก
ไม่ต้องห่วงไอ้ขาม ข้าไม่ฟังคนแบบพี่หรอก
งานประเพณีผีตาโขนในคืนนี้เป็นไปอย่างครึกครื้น แต่สำหรับพุทธเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เขากับน้องชายกำลังจะขาดสะบั้นลง เขาไม่สามารถเข้าไปช่วยหรือบอกน้องชายได้อีกต่อไปแล้วหลังจากงานประเพณีจบลง ทั้งสามก็นัดกันมาดื่มเหล้าที่ริมน้ำ พัดและขามที่ดื่มกันมาก่อน เริ่มเมาไม้อย่างหนัก พุทธที่พยายามพูดเรื่องเงินที่พัดให้ขามมาลงทุนก็ไม่เป็นผล เพราะทั้งคู่เริ่มไม่สนใจฟังแล้ว
ไอ้พัด เงินที่เอ็งให้ไอ้ขามไปเมื่อไหร่มันจะได้คืน เอ็งรู้ไหมว่าข้าห่วงเอ็งแค่ไหน
เอ็งจะมายุ่งกับข้าทำไม ข้าบอกว่าข้าชื่อไอ้ขาม มันไม่โกงข้า
เอ็งก็อย่ามาใส่ร้ายข้าสิ ข้าก็รอเงินจากคนอื่นอยู่เหมือนกันน่ะ
ข้าห่วงน้องข้า ข้าไม่อยากเห็นมันโดนโกง
พอแล้ว เอ็งเลิกทำตัวเป็นห่วงข้าได้ไหม ข้าไม่ต้องการเอ็ง ไม่ต้องการเอ็ง
เช้าวันต่อมา เมื่อพัดรู้สึกตัว เขาตกใจเมื่อเห็นตัวเองและขามยังใส่ชุดผีตาโขนที่ต้องนำไปทิ้งเพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายออกจากชีวิต
ไอ้ขาม เอ็งยังใส่ชุดนี้อยู่อีกเหรอ สวยแล้วต้องรีบเอาไปทิ้ง
รีบไปเถอะ ข้าเองก็ไม่อยากเชื่อว่าจะลืมทำเรื่องแบบนี้ไปได้
เมื่อทั้งคู่รีบโยนชุดลงน้ำ พัดกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองพวกเขาจากความมืด
พัด พัด ไอ้ขาม พวกมึงทำอะไรลงไป ข้าได้ยินเสียงเหมือนมีใครเรียกชื่อเราอยู่
อย่าพูดน่ากลัวนะ รีบกลับกันเถอะ
แต่พี่พุทธไปไหนเขาหายไปไหน หรือว่าเขายังโกรธเราอยู่
ปล่อยมันไปก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่พุทธก็คงตามกลับมาเอง รีบกลับไปก่อนเถอะ ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่
ในคืนนั้น ขณะที่พัดกำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวในบ้าน เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่พัดผ่าน เมื่อหันไปมอง ก็พบกับร่างหนึ่งในชุดผีตาโขนที่ยืนอยู่ในความมืด
ใครเนี่ยพี่พุทธเหรอป่านนี้ยังไม่ถอดชุดอีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เช้าวันต่อมา ขามมาที่บ้านพัด ทั้งคู่เล่าเรื่องที่เจอผีเมื่อคืน ขามตกใจมากที่ทั้งคู่เจอผีตาโขนเหมือนกัน ทั้งคู่คิดว่านี่น่าจะเป็นคำสาปจากผีตาโขนที่พวกเขาไม่ได้ทิ้งชุดลงแม่น้ำก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น ทั้งคู่จึงอยากจะทำพิธีขอขมาผีตาโขน
ข้าว่าเราไปหาพี่พุทธให้ช่วยทำพิธีขอขมาดีไหม
พี่พุทธหายไปสองวันแล้วข้ากลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
ข้าไม่อยากเจอผีนั่นอีกเลย เอาไงดี
ตามหาพี่พุทธก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หลังจากตามหาพี่ชายมาทั้งวัน แต่ก็ไม่พบ ทั้งคู่จึงกลับมาที่บ้านพัด แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ร่างในชุดผีตาโขน ยืนอยู่หน้าบ้าน แสงไฟจากข้างทาง ทำให้เห็นเค้าโครงร่างของผีนั้นชัดเจน
เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เอาไงดีวะ
งั้นก็รีบไปเถอะ วันนี้ไปนอนบ้านไอ้เต้ยเพื่อนข้าดีกว่า
ทันใดนั้น จู่ๆผีตาโขนก็หันมาพร้อมกับพุ่งมาที่ทั้งคู่พร้อมกับเสียงตะโกนด้วยความแค้น
เฮ้ย วิ่งแล้ว
พัดและขามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่เมื่อมาถึงริมน้ำ ผีตาโขนกลับหยุดยืนจ้องพวกเขาอย่างน่าขนลุก ราวกับจะบอกว่า ไม่มีที่ไหนให้พวกเขาหลบหนีได้
มันจะตามมาทำไม ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เราทำอะไรผิดกันแน่ หรือว่านี่เป็นคำสาปที่พี่พุทธบอกเอาไว้
และเมื่อทั้งคู่จ้องไปที่ผีตาโขน ความทรงจำบางอย่างก็กลับมา
ไอ้พัด ข้าจะถามเองอีกครั้ง เมื่อไหร่เองจะเอาเงินคืนจากไอ้ขาม
ข้าบอกแล้วว่าเอ็งไม่ต้องห่วง ข้าเชื่อไอ้ขาม มันไม่โกงข้าหรอก
เอ็งใจเย็นๆนะพุทธ ข้ากำลังรอเงินจากคนอื่นอยู่เหมือนกันน่ะ ข้าคืนแน่
ข้าไม่เชื่อเอง ข้าห่วงน้องข้า ข้าไม่อยากเห็นมันโดนโกง
ข้าเบื่อฟังเอ็งแล้ว เอ็งไม่ใช่พ่อข้า ข้าจะทำอะไรมันก็เรื่องของข้า เลิกยุ่งกับข้าสักที ข้าไม่ต้องการพี่ชายแบบเอ็ง
ไอ้พัด เอ็งทำอะไรลงไปเนี่ย
มันไม่เป็นอะไรหรอก ไอ้พุทธว่ายน้ำเก่ง ข้าแค่ผลักมันเบาๆ มันไม่เป็นอะไรหรอก
ไอ้พัด เอ็งจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เหรอ รีบไปช่วยมันสิ
มันไม่เป็นอะไรหรอก มันว่ายน้ำเก่ง เดี๋ยวมันก็ฟื้นมา มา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 กินเหล้ากันต่อ
ความจริงที่พัดลืมไปได้กลับมาอีกครั้ง น้ำตาแห่งความเสียใจพรั่งพรู แต่สำหรับวิญญาณของพุทธ มันสายไปแล้ว
เออ ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ พี่พูด พี่กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว
ข้าไม่เคยคิดจะทำร้ายเอง ข้ารักและห่วงเองเสมอ ข้าอยากให้น้องข้ามีชีวิตที่ดี
ข้าทำผิด ข้าไม่ควรทำแบบนั้น ข้าเสียใจจริงๆ
แต่เองทำให้ข้าผิดหวัง เองฆ่าข้า ข้าทนเจ็บอยู่ในน้ำ ทนมองเองที่ไม่เคยคิดถึงข้าอีก ข้าอยากจะให้อภัย แต่ข้าไม่สามารถทำได้
พี่ ข้าเสียใจ ได้โปรด
ข้าขอโทษ ข้าทำมันไม่ได้อะ
ขามพยายามหนีออกจากความกลัวและความผิด แต่เขาไม่สามารถหนีจากสิ่งที่เขาก่อไว้ได้ ความกลัวและความเห็นแก่ตัวทำให้เขาละทิ้งเพื่อนรักของเขา แต่สุดท้ายแล้ว ขามก็ต้องเผชิญกับความจริงที่เขาไม่อาจหลบหนีได้
ไม่ ข้าขอโทษ ข้ายังไม่อยากตายข้าไม่ได้ตั้งใจ
เจ็บปวดใช่ไหม นี่แหละสิ่งที่เองต้องได้รับ
ชีวิตถูกแลกด้วยชีวิต ความเครียดแค้นไม่สามารถให้อภัยได้ ความตายและความทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่ทั้งสามต้องชดใช้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม แม้ความตายจะมาถึงพวกเขาทั้งสาม แต่ความลึกลับและคำสาปของผีตาโขนยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดจากคำสาป หรือว่าเป็นเพียงผลจากการกระทำ ที่พวกเขาได้กระทำไว้กันแน่